สวัสดีครับ อาร์ จาก FLEX training studio dot com นะก็ หลายๆคลิปจ้าที่ผ่านมา สี่ห้า คลิปเนี่ยแม่งมีน้องๆบอกว่า เฮ้ยพี่อาเสียงแม่งออกคลิปเดียวว่ะเออพอดีกูใส่ receiver อันหนึ่ง ตัว receiver รับเสียงอะแต่ว่าใช้มาสาม สามสี่ปีแม่งไม่มีปัญหา อยู่ๆแม่งก็เสียก็เสียเอาดื้อๆก็เลยแบบติดแม่งสองอันเลยแล้วกัน ดูที่ข่าวนี้แม่งจะออกสองฝั่งอีกไหมลำโพงอะ ก็ลองดูลองดูอ่ะ อาจจะแปลกๆนิดนึงนะ <laughs> โอเค เข้าเรื่องนะครับก็ topic วันนี้เนี่ยดูดูเบาบางมากนะครับ ดูแบบว่าไม่เครียดแต่ว่าบอกเลยว่าเนื้อหาแม่งก็หนักเหมือนเดิม <laughs> ตามสไตล์ช่องตามสไตล์ช่องนี้นะ โอเค เนื้อหาคือควรยืดกล้ามเนื้อก่อน หรือหลังออกกำลังกาย ไหมอ่ะ ทีนี้ก่อนที่เราจะทำความเข้าใจเนี่ย เราต้องเท้าความก่อนว่าเออหลายคนแม่งจะ มักจะได้ยินได้ฟังมาหรือว่ารู้สึกว่าว่าเฮ้ยเราจะต้อง ยืดก่อนออกกำลังกายนะ หรือว่ายืดหลังจากที่เราออกกำลังกายนะ หรือว่าอะไรดีกว่ากัน หรือว่าควรจะทำมันทั้งคู่หรือ กูขี้เกียจแล้วกูไม่ทำแม่งเลย เออ แล้วเราควรจะทำยังไงดีอ่าสาเหตุหลักๆอ่ะของคนที่จะยืดเนี่ย มักจะเป็นเรื่องของกลัวการเกิดตะคริว อืมกลัวการเกิดตะคริวระหว่างฝึกหรือว่า ยืดแล้วมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเออเราเคลื่อนไหวได้ดีขึ้น ทีนี้เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการเกิดตะคริวแล้วกัน เพราะว่าไอ้ยืดแล้วทำให้เคลื่อนไหวดีขึ้นอ่ะเราก็มันมันมันจบอยู่ในคำพูดอยู่แล้ว แต่ทีนี้เนี่ย สาเหตุของการเกิดตะคริวมันมีอะไรบ้างนะครับ ก็ เรื่องของหลักๆเลยนะครับ ก็จะมี สามสี่ ข้อหนึ่งก็คือ electrolyte imbalance หรือว่าเราขาดหรือสูญเสียแร่ธาตุ อย่างเช่นหลักๆเลยคือพวกโพแทสเซียมแล้วก็แมกนีเซียม พวกแมกนีเซียมโพแทสเซียมเนี่ยเวลาเราขาดเนี่ยมันจะทำให้การเกิดตะคริวอ่ะมันง่ายขึ้น เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะตัวโพแทสเซียมเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ช่วยในการ clearing หรือ reuse ในส่วนของ กรดแลคติกเอามาเป็นพลังงานได้นะครับ ทีนี้ เมื่อเราขาดมันก็มีอาการ มีมีการเกิดตะคริวง่ายขึ้นนะครับ จริงๆทั้งหมดอ่ะมันลิงก์กันหมดแหละ แต่ว่าจะพยายามแยกออกมา กับอีกอันหนึงก็คือเรื่องของ high intensity หรือการฝึกที่เข้มข้น เข้มงวดมากๆ เวลาที่เราออกแรงใช่ไหมกล้ามเนื้อเนี่ยมันไม่มีใครที่จะบอกว่าเฮ้ยงั้นมึงก็เล่นเบาลง มึงก็เล่นน้อยๆ มึงไม่ต้องเล่นให้มันเค้นมาก มึงจะได้ไม่เกิดตะคริว ไม่มีใครอยากทำแบบนั้น มีแต่ทุกคนแบบอยากเล่นให้เต็ม อยากเล่นให้เต็มที่ อยากเล่นให้เข้มข้น เพื่อที่จะได้มีการ stimulate กล้ามเนื้อให้มันสูงขึ้น มีการพัฒนาของกล้ามเนื้อมากขึ้น ซึ่งแน่นอน เมื่อเราฝึกหนักใช่ไหมเราจะพยายามดันตัวเองไปถึงจุดที่กล้ามเนื้อเมื่อยล้าจนถึงขีดสุด หรือที่เรียกว่า muscle fatigue เมื่อ muscle fatigue เกิดขึ้นเนี่ยมันจะทำให้มีการหลั่งหรือคั่งค้างของกรด lactic acid อยู่ในกล้ามเนื้ออยู่ในเซลล์กล้ามเนื้อมากขึ้น มันทำให้กล้ามเนื้อหดเกร็ง กับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ dehydration หรือว่าภาวะในการขาดน้ำนะครับ ที่ผมแยกย่อยเรื่องของ dehydration เนี่ย กับ electrolyte imbalance นะเพราะว่า dehydration เนี่ยเมื่อมันเมื่อเราออกกำลังกายหนัก หรือว่าเราสูญเสียน้ำในร่างกาย เวลาออกกำลังกาย ในสภาวะอากาศที่มันร้อนมากๆใช่ไหมเหงื่อออกเยอะๆเราก็จะสูญเสียน้ำได้ง่ายขึ้น เมื่อเราสูญเสียน้ำเนี่ยมันจะทำให้ แร่ธาตุในร่างกายเราหายไป แล้วมันก็จะเกิดปัญหาเรื่อง electrolyte balance ตามมา คนที่มีภาวะ dehydration หรือขาดน้ำเนี่ยเขาจะสูญเสีย คือเขามีแต่เขาสูญเสีย มันก็เลยทำให้เกิด อาการตะคริวได้นะครับ กับอีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่ง เกิดจากระบบประสาท ระบบประสาท ฟังดูอาจจะแปลกๆและเกี่ยวยังไง ระบบประสาทเนี่ยเกี่ยวพันยังไงกับเรื่องของการยืดหดกล้ามเนื้อ หรือว่าการเกิดตะคริวอ่ะ จริงๆแล้วอ่ะระบบประสาทนะครับมันจะมี ตัวรับสัญญาณนะครับ หรือมีกลไกในการที่จะป้องกันไม่ให้ร่างกายเนี่ยมีการ ยืด กล้ามเนื้อที่มากเกินไป หรือมีการหด กล้ามเนื้อที่มากเกินไป มันเป็นกลไกในการป้องกันตัวเองของของร่างกายโดยอัตโนมัตินะครับอ่าทีนี้ กลไกตรงนี้เนี่ย ร่างกายเนี่ยมันก็จะมีอยู่สองกลไก หนึ่งก็คือป้องกันการยืดเหยียดที่มากเกินไป กับสองเนี่ยป้องกันการหดตัวที่มากเกินไปโอเคเรามาดูเรื่องของกลไกแรกก่อนก็คือเรื่องของกลไกในการป้องกันการยืดเหยียดที่มากเกินเกินไปนะครับอันแรกอ่ะมันคือเรื่องของ muscle spindle ถ้าถ้าให้ตอบง่ายๆเนี่ยคือเวลาที่เรายืดกล้ามเนื้อเยอะๆแล้วรู้สึกมันตึงมากๆอ่ะเราจะรู้สึกเราอยากหดกลับอันนี้แหละคือ muscle spindle เออ เนี่ยตอบตอบชัดเจนง่ายๆเลยประมาณนี้ สรุปง่ายๆอ่ะแต่ว่าเราจะทำความเข้าใจก่อนว่าคือ ร่างกายของเราเนี่ย มันมี มันมี receptor มันมีตัวรับสัญญาณอยู่แล้วนะครับตัวรับสัญญาณเนี่ย ของเอ่อ muscle spindle เนี่ยมันจะอยู่ในเส้นใยกล้ามเนื้อเป็นรูปกระสวย เป็นรูปกระสวย เราลองนึกภาพเส้นสปาเกตตี้นะฮะเอามามัดรวมกัน แล้วก็ตัดครึ่งนะครับเราก็จะเอาพื้นที่หน้าตัดออกมาดูเราก็จะเห็นเป็น dot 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 เต็มไปหมดถูกไหมไอ้ dot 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 ตรงนี้เนี่ย มันคือเส้นใยกล้ามเนื้อแล้วกันอ่ะแล้วพอเราเอาเส้นใยกล้ามเนื้อมาซูมขยายเนี่ยเราจะเห็นว่า ในเส้นใยกล้ามเนื้อนะครับมันจะมีกระสวยตรงนี้แหละ กระสวยตรงนี้เนี่ย เขาเรียกว่า capsule spindle นะครับ capsule spindle เนี่ยมันทำหน้าที่อะไรนะครับมันเป็นเหมือนตัวที่จะรับรู้ว่า ขนาดของกล้ามเนื้อเนี่ยมีการยืดหดที่มากเกินไปไหม ทีนี้เนี่ย ตัวของมันเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีขาใช่ไหมมา เกาะ เกาะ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 ตัวแคปซูล spindle ข้างในนะครับ ไอตัวขาที่เกาะเนี่ยมันเป็นส่วนของ sensory fiber ก็คือว่าเป็นเป็นขาในการส่งสัญญาณมาจากตัว sensory nerve โอเค สมมุติว่าเราพยายามที่จะยืดกล้ามเนื้อสมองอะสั่งการ สมองสั่งการให้เฮ้ยกล้ามเนื้อทำงานพอกล้ามเนื้อเริ่มทำงานเนี่ยในการคลายกล้ามเนื้อเกิดขึ้นนะครับไอ้ส่วนที่เป็นขาตรงนี้เนี่ยขาตรงนี้เนี่ย มันก็จะ ส่งสัญญาณไปหา spinal cord หรือว่าไขสันหลัง ไอ้ตัว spinal cord เนี่ยเมื่อได้รับสัญญาณแล้วเนี่ยมันก็จะส่งกลับมาว่าเฮ้ยมันยืดเกินไปแล้วว่ะ พอมันยืดเกินไปมันจะเกิด reflection มันจะเกิด reflection กลับก็คือมันจะหดกลับเพื่อป้องกันการยืดเหยียดที่มากเกินไปอ่ะเราเรามาดูตรงนี้ง่ายๆ muscle spindle มันเป็น stretch receptor ก็คือว่ามันเป็นตัวตัวรับสัญญาณว่ามันยืดหดที่มากเกินไปไหมนะครับทีนี้เนี่ยเมื่อ action action เกิดขึ้นก็คือเรามีการขยับเขยื้อนหรือว่าเรายืดเกิดขึ้น แคปซูลรับรู้ทำงานส่งสัญญาณ ว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันมันยืดไปนะ มันก็จะ reflex กลับมาเพื่อป้องกันการยืดเหยียด ที่มากเกินไป ทำไมมันถึงมีกลไกนี้ถูกไหม ถ้าสมมติว่าถ้าสมมตินะเราลองเราลองนึกดูนะถ้าเราไม่มีกลไกที่จะรับรู้เนี่ย นั่นเท่ากับว่าเวลาเรายืดมากๆเราจะไม่รู้เลยว่ามันถึงจุดที่เส้นใยกล้ามเนื้อมันมันทนไม่ทนไม่ได้แล้วมันอาจจะเกิดการฉีกขาดฉะนั้นเนี่ยกลไกในการรับรู้เนี่ยมันจึงเป็นเหมือนตัว protect เราอย่างหนึ่งเพื่อให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเท่านี้พอก่อน เรารับได้เท่านี้ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอ่ะมีการยืดกล้ามเนื้อบ่อยๆมันจะเป็นการสร้างการรับรู้ให้กับตัว muscle spindle ว่าเฮ้ย เราสามารถทน ทนแรงยืดกล้ามเนื้อของเราสามารถทนแรงยืดได้มากกว่าครั้งก่อนนะ ประมาณนั้นฉะนั้นคนที่เริ่มฝึกโยคะแรกๆหรือว่าเริ่มยืดกล้ามเนื้อแรกๆเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยไหวแต่พอทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเออมันยืดได้มากขึ้น ตรงนี้แหละ ร่างกายมันมีตัวที่จะรับรู้นั่นเอง อ่ะทีนี้จบไปนะครับผมเรามาทำความเข้าใจกลไกที่ป้องกันการหดตัวที่มากเกินไปหรือที่เรียกว่า Golgi tendon organs กลไกที่ป้องกันการหดตัวที่มากเกินไปเนี่ย ถ้ากลไกตรงเนี้ยมัน มัน unfunction หรือว่ามัน ทำงานไม่ดี มันจะทำให้เกิดการหดตัวที่มากเกินมันจะเกิดตะคริวได้ง่าย มันจะเกิดตะคริวได้ง่ายนะครับ สตาร์ทเริ่มต้นเนี่ย เมื่อเรามี action เกิดขึ้นนะครับ เรามี action เกิดขึ้นนะครับ ในส่วนของ ในส่วนของร่างกายเนี่ยรับรู้แล้วว่าเฮ้ย มันมีการหดตัวที่มากเกินนะครับ มันส่งสัญญาณไปที่ spinal cord หรือว่าไขสันหลัง ไขสันหลังส่งสัญญาณไปที่ Golgi receptor ซึ่งตรงเนี้ยมันคือส่วนของ tendon หรือว่า เอ็นกล้ามเนื้อนะครับเอ็นกล้ามเนื้อ ทีนี้เนี่ยเมื่อเราฝึก weight เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมการฝึก weight เนี่ยคือเราจะพยายามเคลื่อนไหวจากจุด A ไปจุด B นะครับโดยการ contract กล้ามเนื้อนะครับเมื่อเรามีการ contract กล้ามเนื้อซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆมันทำให้ Golgi receptor เนี่ยรับรู้ว่าเฮ้ย มันมันกล้ามเนื้อมันหดตัวบ่อยและถี่ มันไม่ค่อยได้คลายตัว พอมันหดตัวบ่อยและถี่เนี่ยมันเกิดการจดจำและเรียนรู้ เออมันทำให้เราเนี่ยตัวตึงมากขึ้น ไม่ใช่ตัวตึงแบบพวกหาเรื่องคนนะแต่หมายถึง กล้ามเนื้อเราตึงมากขึ้น ตึงง่ายขึ้นนะครับ ในส่วนของ Golgi receptor เนี่ยมันจะอยู่ตรงช่วง tendon หรือว่าช่วงของเอ็นกล้ามเนื้อนะครับ ทีนี้เนี่ย <coughs> ตอนที่เราฝึกมากๆนะครับ เมื่อใดก็ตามที่มันถึงจุดที่ เรา fatigue แล้วหรือว่ากล้ามเนื้อเมื่อยล้าจนถึงขีดสุดแล้ว มันทำให้การ contract อ่ะมันเกิดขึ้นตลอด มันเลยกลายเป็นเกิดตะคริว ส่วนใหญ่อ่ะมันมักจะเกิดกับมันมักจะเกิดกับกล้ามเนื้อมัดกลุ่มเล็ก ๆ อย่างเช่นน่องหรือแขนหรืออะไรพวกนี้ อ่า ทีนี้เนื่องด้วยจากว่ากลุ่มกล้ามเนื้อมัดที่เล็กเนี่ย ความทนทานมันไม่ค่อยสูงมากไง
De Londres.
Lo tengo todo, papi, lo tengo todo, papi. Tengo fly, tengo body, tengo una sabrosura.
ความทนทานมันไม่ค่อยสูงมาก มันจึงเกิดเอฟเฟกอะไรพวกนี้ตะคริวอะไรเงี้ยง่ายๆนะครับอ่าทีนี้ เมื่อตรงเนี้ยมันเกิดมันเกิด reflection ในการที่มันไม่คลายตัวออกนะครับ เนื่องจากมัน unfunction เราจึงจำเป็นต้องคลายกล้ามเนื้อ เพื่อที่จะ force ให้ Golgi receptor รับรู้ว่า เออ มันมันคลายแล้วนะ มันคลายแล้วนะ ฉะนั้นเนี่ย เมื่อเราเข้าใจตรงเนี้ย เราจะรู้แล้วว่า เฮ้ย เราฝึก weight มากไป เราไม่คลายกล้ามเนื้อเลยก็ไม่ดี เออ หรือถ้าเราจะยืดอย่างเดียว มันก็ไม่ดี มันมันจำเป็นที่จะต้องมีทั้งยืดและหด พร้อมๆกันนะครับ ทีนี้ เราฝึก weight เราฝึกกล้ามเนื้อเนี่ย ยังไงเราก็อาจจะต้องมีการยืดบ้างนะครับ มันก็จะมีคำถามว่า เฮ้ยพี่เราควรยืดก่อนหรือยืดหลังดี ยืดก่อนหรือยืดหรือยืดหลังดี หลังออกกำลังกาย <laughs> ผมก็บอกได้ว่ายังไงก็ได้ ยังไงก็ได้ การยืดกล้ามเนื้อก่อนเนี่ยมันช่วยในเรื่องของ movement function ให้เราเคลื่อนไหวได้ดีขึ้น flow ขึ้น อย่างเช่นสมมุติคนที่ก้นตึง เวลา squat แล้วลงเนี่ยอาจจะลงได้ไม่สุดแบบ drop ก้นลงได้ไม่ลึก ก็อาจจะต้องมีการยืดกล้ามเนื้อก่อนที่จะเริ่มฝึกจริง เพื่อเพื่อที่จะทำให้ drop ก้นลงได้ลึกทำงานเต็มฟังก์ชันอ่าทีนี้ถ้าเราเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเราเราฝึกค่อนข้างเข้มข้นมากๆ เราคิดว่าเฮ้ยมันมันอาจจะเกิดตะคริวได้ง่ายง่ายแน่ๆแหละ เราก็อาจจะยืดหลังเล่นเพิ่มก็ได้ หรือเราอาจจะไปยืดก่อนนอนอะไร whatever แล้วแต่ แต่มันก็จะทำให้ส่วนของ Golgi tendon organ function เนี่ยมันดีขึ้น การเกิดตะคริวมันก็ยากขึ้น เพราะเรา force แรง force เอ่อ force เอ่อการ stress ให้กับระบบประสาทให้รับรู้ อืมฉะนั้น ฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้าคำตอบของผมนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่อยู่ที่ตัวเรา ผมไม่บังคับแล้วกัน ผมไม่บังคับนะครับ ก็คลิปนี้เนี่ยน่าจะคลายข้อสงสัยเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะ ทีเนี้ยผมคิดว่าผมมีpart สองต่อเกี่ยวกับเรื่องของเราจะเอาเรื่อง muscle spindle กับ Golgi tendon organs มาใช้งานยังไง กับการฝึก เออ เราจะเอาเรื่องนี้มาใช้งานยังไงกับการฝึก คลิปต่อไปแล้วกัน รอติดตาม ผมว่าน่าสนุกนะครับ มันมันทำให้เรา มันทำให้เราฝึกได้นานขึ้นด้วย เออ ก็ขอให้สนุกกับการออกกำลังกายนะครับ เห็นผลทุกคนนะครับ ไม่เกิดตะคริวนะ โอเคครับผม บ๊ายบาย